รวม ห้า กองทรัสต์ในตลาดหุ้นไทย จ่ายผลตอบแทนสูงสุด พบให้ปันผลกว่า สิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ Real Estate Investment Trust หรือ อาร์ อี ไอ ที เป็นเครื่องมือทางการเงินที่ผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สามารถนำมาใช้จัดโครงสร้างระดมทุนให้เหมาะสม และเกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อนำเงินไปใช้ในการลงทุนและพัฒนาโครงการใหม่ ทั้งนี้ อาร์ อี ไอ ที จัดตั้งขึ้นเพื่อระดมทุนจากผู้ลงทุนทั่วไป เพื่อเข้าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ที่มีศักยภาพโดยมีผู้จัดการกองกองทรัสต์ที่ช่วยบริหารจัดการเพื่อให้เกิดผลตอบแทนสูงสุด จากการซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุนในสิทธิการเช่า เพื่อนำไปปล่อยเช่าให้มีรายได้ประจำ และนำมาจ่ายปันผลให้แก่ผู้ลงทุน อย่างไรก็ดีนักลงทุนสามารถซื้อขาย อาร์ อี ไอ ที ผ่านกระดานหุ้นได้เสมือนหุ้นตัวหนึ่ง ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย วันนี้ไทยรัฐมันนี่ได้รวบรวมข้อมูลกองทรัสต์ห้าอันดับแรกที่มีผลตอบแทนอันดับ ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วันที่ สิบห้า สิงหาคมสูงสุด โดยพบว่าให้ปันผลถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นด้วยอันดับหนึ่ง ทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เอ็ม เอฟ ซี Industrial หรือ เอ็ม ไอ ที ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ระดับ สิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ โดยลงทุนในหุ้นสามัญของบริษัท เอ พี ยู เค จำกัด หรือ เอ พี ยู เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้ทั้งหมด ซึ่ง เอ พี ยู เค เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดิน และอาคารประเภทคลังสินค้าที่ใช้ประโยชน์เป็นศูนย์ข้อมูล หรือ Data Center รวมถึงส่วนควบและงานระบบต่างๆ โดยมีพื้นที่ให้เช่ารวม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร และทรัพย์สินตั้งอยู่ในเขต ชาลตัน กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ อันดับสอง กองทุนรวมสิทธิ์การเช่าอสังหาริมทรัพย์ Prime Office หรือ พี โอ พี เอฟ ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ระดับ สิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยลงทุนในสิทธิการเช่า Leasehold ที่ดินอาคาร และสิ่งปลูกสร้างพร้อมซื้ออุปกรณ์ และงานระบบที่เกี่ยวเนื่องของอาคาร ยู บี ซี สอง ลงทุนในกรรมสิทธิ์อาคาร และสิ่งปลูกสร้างพร้อมงานระบบสาธารณูปโภคที่เกี่ยวข้อง และรับโอนสิทธิ์การเช่าที่ดิน ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารเพลินจิตเซ็นเตอร์ และลงทุนในสิทธิการเช่าที่ดิน อาคารสำนักงานจำนวนสี่อาคาร รวมพื้นที่จอดรถ และงานระบบภายในอาคารในโครงการบางนาทาวเวอร์ อันดับที่สาม กองทุนรวมสิทธิ์การเช่าอสังหาริมทรัพย์ ซี พี เอ็น Commercial Growth หรือ ซี พี เอ็น ซี จี ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ระดับ สิบสามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ โดยลงทุนในสิทธิการเช่า Leasehold ที่ดินพร้อมอาคารสำนักงาน The Office Case and Central World ยกเว้นพื้นที่บางส่วนของชั้น G และชั้น สาม และพื้นที่ชั้นใต้ดิน บี หนึ่ง ถึง บี สาม และสิทธิในการใช้บริการพื้นที่จอดรถจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน รวมทั้งการซื้อทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องบนสิทธิการเช่าดังกล่าว อันดับที่สี่ กองทุนรวม สิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Quality House หรือ คิว เอช พี เอฟ ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ระดับ สิบเอ็ดจุดหกสาม โดยลงทุน Leasehold ในโครงการ คิวเฮาส์ ลุมพินี โครงการเวฟเพลส โครงการ คิวเฮาส์ เพลินจิต และสุดท้ายอันดับ ห้า กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ซี พี Tower Growth หรือ ซี พี ที จี เอฟ ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ระดับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในสิทธิการเช่า Leasehold ในที่ดิน และอาคารสำนักงานและศูนย์การค้า รวมถึงส่วนควบที่ดินของและอาคาร งานระบบที่จำเป็นต่อการใช้ประโยชน์ในอาคาร จำนวน สาม อาคาร โดยสิทธิการเช่ามีกำหนดระยะเวลา สามสิบ ปี ตั้งแต่วันจดทะเบียน การเช่าที่สำนักงานที่ดิน ลงทุนวันที่ สี่ ธันวาคม ห้าหก ได้แก่ หนึ่ง อาคาร ซี พี Tower หนึ่ง สีลม เป็นอาคารสำนักงานให้เช่าสำหรับลูกค้าทั่วไป และบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ สอง อาคาร ซี พี Tower สอง Fortune Town เป็นอาคารเพื่อการพาณิชย์ขนาดใหญ่ ประกอบด้วยอาคารสำนักงานและอาคารศูนย์การค้า Fortune Town สาม สาม อาคาร ซี พี Tower สาม พญาไท เป็นอาคารสำนักงานให้เช่าสำหรับลูกค้าทั่วไป อย่างไรก็ตามการจัดอันดับข้างต้นนั้นพิจารณาเพียงอัตราเงินปันผล หรือผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปี ณ วันที่ สิบห้า สิงหาคม หกหก ที่อยู่ในระดับสูงสุดเท่านั้น โดยนักลงทุนควรคำนึงถึงข้อมูลต่างๆ และทำความเข้าใจกิจการนั้นก่อนตัดสินใจลงทุนด้วย เช่นประเภทสินทรัพย์ รูปแบบการถือครองสินทรัพย์ และความถูกต้องของความแพงของหน่วยลงทุน อายุของกองทรัสต์ หนี้สิน และความสามารถในการทำกำไร ขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐมันนี่ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช